สวัสดีครับท่านผู้ชม และแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน วันนี้นะฮะ มือถือโดนแฮ็กนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบมือถือ Android กับ iOS นะฮะ เข้าไปชมคลิปกันเลยฟาบ ก็วันนี้นะฮะ มือถือ Android ฝั่งซ้ายมือนะฮะ มือถือ iOS ฝั่งขวามือนะฮะ Android ก็คือจะเป็นแบบนี้นะฮะ Android จะเป็นประมาณ Open Source นะฮะ ดูเวลาเราเข้าเข้า Play Store ได้นะฮะ ประมาณนี้ ส่วนมือถือ iOS นะฮะ ยี่ห้อ Apple นะฮะ iPhone นะฮะ iPhone ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เวลาเข้าคือเข้า App Store Play Store กับ App Store คือ Play Store เนี่ยเป็นของ Google นะฮะ App Store เป็นของ Apple Incorporated นะฮะ ก็คือบริษัท Apple Incorporated บริษัทแม่นะฮะ เป็นควบคุมระบบทุกอย่างนะฮะ เวลาคนมาพัฒนาแอปแล้วมาขอฝังเนี่ย เขาจะมีการตรวจสอบนะฮะ เวลาแอปต่างๆ TikTok อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เขาจะขอตรวจสอบแอปใหม่ๆ แอปเถื่อนๆนะฮะ เขาก็จะตรวจสอบในระบบของเขานะฮะ ว่าแอปเหล่านี้มีการติดตาม จี พี เอส ไหม มีบริษัทจัดตั้งจำกัดไหมนะฮะ แล้วก็ทำเพื่อประโยชน์อะไรนะฮะ อรรถประโยชน์ของแอปเหล่านั้นทำเพื่อประโยชน์อะไรนะฮะ แล้วก็ที่ตั้งของบริษัทแอปนะฮะ คือหลายๆปัจจัยเนี่ย คือใน App Store กับ Play Store เนี่ยนะฮะ มันจะต่างกันนะฮะ คือ Play Store จะเป็นคล้ายๆ Open Source นะฮะ ก็คือใครมีแนวคิดอะไรใหม่ๆ ก็สามารถที่จะมาขอติดตั้งแอป อ่า ไม่จำเป็นต้องเป็นบริษัทก็ได้นะฮะ เป็นนักศึกษาหรือเป็นอะไรที่เรียนรู้ศึกษาแล้วก็ปล่อยแอปมากับ Play Store ได้ อันนี้ความเข้าใจส่วนตัวของท่านอธิบายนะ แต่ Play ไอ App Store เนี่ย อันนี้ Play Store นะ เมื่อกี้นี้พูดเรื่อง Play Store App Store เนี่ยจะต้องเป็นบริษัทนะฮะ จัดตั้งขึ้นมา แล้วก็จะต้องมีการตรวจสอบนะฮะ จัดตั้งบริษัทขึ้นมาจากประเทศไหนนะฮะ แล้วก็มีหนังสือรับรองบริคณห์สนธินะฮะ หนังสือรับรองบริษัทนะฮะ ประมาณนั้น คือถ้า ถ้าอ่า อย่างผมเรียก ของแอปอ่า ShopeePay เนี่ย คือ ShopeePay เนี่ยจะโยงเข้ากับ จะโยงเข้ากับ แอปอีกฟากหนึ่งก็คือ แอปของฟากอ่า ธนาคารไทยพาณิชย์ กับธนาคาร กสิกรได้นะฮะ สมมุติว่าผมเติมเงินนะฮะ ผมเติมเงินคือเติมเงินเข้าช็อปไอ ShopeePay เนี่ย เนี่ยผมเติมเงินเข้า ShopeePay นะ เนี่ยแล้วก็ผมเรียก iBanking กับ M-Banking คือไทยพาณิชย์จะมีทั้ง ทั้งบัญชีธนาคาร ทั้ง iBanking M-Banking iBanking นี่คือ คือเหมือนมันเหมือนเป็นเป็นธนาคารอินเทอร์เน็ตเป็นธนาคารที่สามารถที่จะ โยงกันได้ อ่ะสมมติผมเลือกเป็นของ เอส ซี บี นะฮะ ไทยพาณิชย์ อ่าผมเติมเงินสมมุตินะ สมมุติผมเติมเงินไปร้อยหนึ่ง ขั้นต่ำมันสองร้อยนะฮะ ในบัญชีก็ไม่มีหรอก มีแค่ยี่สิบบาท <laughs> กลัวกลัวโดนแฮ็กนะฮะ กลัวโดน กลัว กลัว iPhone โดนแฮ็กนะฮะ นี่ทำให้ดูนะ เนี่ย เห็นไหม พอมันจะมาหน้านี้ปุ๊บ เดี๋ยวมันจะเด้งเข้ากับ นี่ไทยพาณิชย์เด้งมาแล้ว ประมาณนี้นะ ก็คือแอปมันเด้งหากันกับแอปได้ นะฮะ คือไม่สาธิตทั้งหมดนะ <laughs> เดี๋ยว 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 เดี๋ยวรหัสหลุดไป <laughs> นะลงลง YouTube ไม่ได้นะ ก็คือ iPhone นะฮะ iPad นะฮะ เป็นของ Apple Incorporated นะฮะ เป็นของ Apple นี่แหละ นะฮะ iOS เนี่ย เนี่ยเรียกคือ iOS อันนี้คือ Android นะฮะ อันนี้คือ iOS นะฮะ ก็คือมือถือ iOS เนี่ย เป็นของสตีฟ จ็อบส์เป็นผู้คิดค้นที่เสียชีวิตไปแล้วนะฮะ แล้วการจะเข้าไปในแอปต่างๆเนี่ย การจะเอาแอปมาลงเนี่ย นะฮะ เนี่ย แอปแปลกๆเนี่ย เคอรี่ก็เป็นบริษัท นะฮะ เรียกรถเคอรี่มาส่งในบออะไรอย่างเงี้ย นะฮะ เป๋าตังก็เป็นของ กรุงไทย นะฮะ ก็ประมาณนี้ Facebook ก็เป็นของมาร์คซักเคอร์เบิร์ก นะฮะ ก็ก็อธิบายได้นะ คือแอปแต่ละอย่างเนี่ย Google Drive นะฮะ Google AdSense Google Home อะไรพวกเนี้ย ไอ้ Twitter เป็นของ Elon Musk Elon Musk <laughs> Tesla นะ บ้า Starlink จะไปดาวอังคารเนี่ย คือ Twitter ก็รู้จัก เอช พี ก็รู้จัก คือมันรู้จักหมดอะนะฮะ Lazada ก็เป็นของอะไรอะแจ็คหม่า <laughs> แจ็คหม่า Lazada Shopee ก็เป็นอะไรอะของสิงคโปร์ ShopeePay ก็เป็นของสิงคโปร์ อะไรนะ Shopee มันเป็นของ Garena เดี๋ยว มันชื่ออะไร ผมจำชื่อมันไม่ได้ อาร์ โอ วี Garena คือตระกูลเกมอะนะฮะตระกูลเกมของฝั่งทางประเทศสิงคโปร์นะฮะ Garena จะมีพวกตระกูลเกมตั้งแต่เก่าๆเป็นของพวกปังย่าอ่า Ragnarok แล้วก็ เคาน์เตอร์อะไรพวกเนี้ย คือพวกเนี้ยมันจะทำเกมมาก่อนนะฮะเขาก็เก่งเรื่องเกม Ragnarok ปังย่าอะไรมาก่อน แล้วเขาก็มีบริษัทที่จัดเก็บ item จัดเก็บ coin นะฮะ ก่อนก่อนก่อนที่มันจะเป็นมาเป็น stable coin ก่อนที่มันจะมาเป็นพวกอะไรบิตคอยอะไรพวกเนี้ย พวกคำนวณทางคณิตศาสตร์นะฮะ ทางสมการเพื่อที่ไปขุดเหมืองบิตคอยเนี่ย คือพวกเนี้ยมันมันเป็นมาตั้งแต่สมัย สมัยมือถืออยู่ในคอม เอ้ยไม่ใช่ สมัย สมัยเกมอยู่ในคอม ไม่ใช่มือถืออยู่ในคอม สมัยเกมอยู่ในคอมนะฮะ คือพวกเนี้ย สมัยที่เกมมันอยู่ในคอมเนี่ยเขาก็มีบริษัทเกมนะฮะ ฝั่งของสิงคโปร์น่าจะเป็น Garena ฝั่งของเกาหลีน่าจะเป็น อาร์ โอ วี ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วเขาก็เริ่มทำแอป เกี่ยวกับขายของ Shopee คือ Shopee เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับพวก eBay ไกลๆ ก็คือเว็บไซต์ ebay ดอท คอม กับเว็บไซต์ amazon ดอท คอม เนี่ย พวกนี้จะเติบโตเติบโตทาง e-commerce มานานนะฮะ คือ e-commerce มันจะเติบโตมาจาก มาจากพวกอ่า eBay Amazon แล้วก็มาหลังๆก็เป็น Etsy นะฮะ ก็ประมาณนี้ แล้วหลังๆเขาก็มาทำเป็นแอปทั้งหมดนะฮะ แล้วก็ Lazada กับ Shopee ก็มาทำเป็นแอปไกลๆ คล้ายๆกับ eBay นะฮะ เว็บไซต์ eBay ที่เป็นเว็บไซต์ขายของ คือพื้นฐานของของ item ของ การเก็บข้อมูลทางดิจิตอลเนี่ย คือ บริษัทเกมมันจะเก่งเกมมาก่อนนะฮะ ปังย่า แร็กนาล็อก เกมดังๆนะฮะ เกมคอมพิวเตอร์ เคาน์เตอร์ อะไรอ่ะ คือเกมคอมเมื่อก่อนอ่ะ โอ้โห อยากจะเล่นเกมมันๆยิงกัน เดี๋ยวนี้เป็น อาร์ โอ วี เป็นอะไรนะ ผมจำไม่ได้ เกมรุ่นใหม่ๆผมก็ไม่ค่อยเก่งนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ คือฝั่งของ อ่า Android เนี่ย คือเครื่อง Samsung นะ อุ้ย เบอร์โทรพ่อ คือเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง Samsung นะฮะ แล้วก็ ซอฟต์แวร์เป็นของ Google Google เป็นบริษัทเดียวกับ Android Google เป็นผู้ผลิต Android Google เป็นเจ้าของ Google เป็นเจ้าของ Chrome เป็นเจ้าของ Gmail เป็นเจ้าของ Google Map เป็นเจ้าของ YouTube เป็นเจ้าของ Google Drive เป็นเจ้าของ Google ที วี นะฮะ พวกเนี้ย คือ Google กับ YouTube เนี่ย เป็นบริษัทเดียวกัน และ Google ก็มีซอฟต์แวร์ที่ไปติดตั้งในมือถือ ซึ่งเป็น freeware เป็น Open Source ให้กับทาง อ้าว Samsung Oppo นะฮะ เสี่ยวหมี เสี่ยวเออเอ้ย ไม่ใช่ <laughs> คือ คือ Google เนี่ยเขาผลิตซอฟต์แวร์ให้ใช้นะ แต่เขาจะไปคิดเงินพวก Google Map อย่างเงี้ย อย่างกับรถยนต์เทสลาเนี่ย คิดคันละบาท วันละบาท นะฮะ สมมุติรถยนต์เทสลาอยากได้ไอ้ map อยากได้พื้นที่ ไอ้แผนที่ อันนี้สมมุติขึ้นมานะ ท่านอธิบายสมมุติขึ้นมา สมมุติโหลด map ปุ๊บ รถยนต์เทสลาเรียก เรียก map ขึ้นมาเนี่ย สมมุตินะ เขาอาจจะมี map ของเขาเอง เอาสมมุติรถยนต์จีนเนี่ย รถยนต์ไฟฟ้าจีนเรียก map ของ Google Map ขึ้นมาเนี่ย จะต้องเสียหนึ่งบาท วันละนะ <laughs> สมมุตินะ อ่า แล้วก็เสียให้ทางดาวเทียมนาซาอีกวันละห้าสิบตังค์ คือมันจะเสียต่อๆกันอ่ะ อ่า Google Map ก็คือเก็บตังค์ได้บาทหนึ่ง เสียให้ดาวเทียมนาซาอีกห้าสิบตังค์ นะฮะ Google Map ได้ห้าสิบตังค์ ดาวเทียมนาซาได้ห้าสิบตังค์ นะฮะ แต่วันหนึ่งนะ ต่อวันนะ แล้วก็ไป แล้วก็รถยนต์จีนเนี่ย อะไรนะ บี วาย ดี เหรอ นะฮะ หรือว่าอะไรนะ ฮา ฮาฟาวใช่ไหม ก็คือต้องเสียทุกวันนะ ถ้าใช้ Google Map ใช้อ่า Auto Pilot ใช้อะไรที่เกี่ยวกับแผนที่อ่ะ เรียกใช้อ่ะ แล้วเสียต่อวันแล้วกี่ล้านคันล่ะ นะฮะ ที่ต้องเสียให้กับดาวเทียม เสียให้กับระบบนะฮะ ก็คือเขาเป็นเจ้าของทั้งหมด คือมันดีแต่ว่ามันก็ มันก็เป็น Open Source นะฮะ ใครๆก็สามารถทำแอปแฮ็กขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้น Android ฝั่งนี้ กับ iOS ฝั่งนี้ iOS ถ้าโดนแฮ็ก สตีฟ จ็อบส์รับผิดชอบนะฮะ <laughs> วิญญาณสตีฟ จ็อบส์รับผิดชอบ อันนี้มุกนะ หยอกหยอก เดี๋ยวโดนฟ้องนะฮะ คือฝั่ง iOS เนี่ย เป็นของ Apple นะฮะ Apple รับผิดชอบ คุณเอาเงินเข้าไปในแอป แล้วมีเงินเป็นล้าน สิบล้าน ร้อยล้าน พันล้าน นะฮะ เอาไปไว้ในแอปธนาคาร iOS Apple รับผิดชอบ Apple Incorporated รับผิดชอบ ฝั่งนี้ Samsung เป็นเจ้าของเครื่อง Android Google เป็นเจ้าของซอฟต์แวร์ มันรับผิดชอบยังไงคนละครึ่งอ่ะ <laughs> มันจะรับผิดชอบยังไงนะ เขาก็บอกเขาเป็น Open Source นะฮะ เขาทำให้ทุกคนเสรีภาพนะฮะ ประชาธิปไตย <laughs> นี่เสรีภาพประชาธิปไตย อันเนี้ยทั้งเครื่อง ทั้งซอฟต์แวร์เนี่ย เนี่ยซอฟต์แวร์เนี่ย ไถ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 เนี่ย เนี่ย เนี่ย ทั้งเครื่อง ทั้ง ทั้งเครื่องเนี่ย เนี่ย ทั้งซอฟต์แวร์เนี่ย เป็นของ Apple ทั้งหมด ผู้คิดค้นคือสตีฟ จ็อบส์เสียชีวิตไปแล้ว เนี่ยเขารับผิดชอบทั้งเครื่อง <laughs> ทั้งซอฟต์แวร์ ทั้งเงินคุณในเนี้ย ที่เป็นระบบซอฟต์แวร์ทั้งหมด แต่อันเนี้ยจะให้เขาไปรับผิดชอบได้ไงอ่ะเขาไม่ใช่เจ้าของเครื่อง เขาเป็นเจ้าของเฉพาะซอฟต์แวร์ แล้วเขาก็ประกาศตัวตนของเขาไว้แล้วว่าเขาเป็น Android Open Source ใครๆก็สามารถมาทำแอปขายใน Play Store ได้ ประมาณนี้ ก็วันนี้อธิบายวันจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ อธิบายและทำกันให้เห็นเห็นกันไปเลยนะฮะ วันนี้อธิบายเอกวาลลาไปก่อน สวัสดีครับ